บทที่ 4727 อิโตะนานาโกะค่อยๆเปิดประตูถอดรองเท้าแตะไว้นอกประตูและเดินเท้าเปล่าเข้าไป เมื่อเห็นลูกสาวแต่งตัวเป็นนางฟ้า อิโตะยูฮิโกะก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างภาคภูมิใจว่า นานาโกะพ่อชักจะรอไม่ไหวที่อยากจะเห็นลูกในชุดแต่งงาน มันจะต้องสวยกว่านี้แน่ ถึงเวลานั้นพ่อเกรงว่าญี่ปุ่นทั้งประเทศจะต้องทึ่งในตัวเธอแน่ๆ อิโตะนานาโกะยิ้มและพูดด้วยรอยยิ้มว่า พ่อคานานาโกะไม่เคยคิดที่จะแต่งงานเร็วขนาดนั้น ไอ้หยา อิโตะยูฮิโกะกล่าวด้วยอารมณ์ นี่ก็แสดงว่าหนูยังไม่สามารถลืมเย่เฉินไปจากใจได้ใช่ไหม นานาโกะไม่ได้ปิดบังและพูดอย่างจริงจัง บอกตามตรงนะคะคุณพ่อไม่ใช่ว่านานาโกะไม่สามารถทำใจยอมรับเรื่องนี้ได้ แต่ว่านอกจากเฉินคุงแล้วในใจก็ไม่มีที่ว่างสำหรับใครอื่นอีก แม้ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วนานาโกะจะไม่มีโอกาสอยู่กับเขา ในชีวิตนี้หนูก็จะไม่มีใครอีกแล้ว อิโตะยูฮิโกะตกตะลึงครู่หนึ่งและพูดด้วยความลำบากใจว่า นานาโกะฟังพ่อนะเย่เฉินน่ะดี perfect ทุกอย่างแต่เขาแต่งงานแล้ว และยังไม่รู้ว่าลูกต้องรอเขานานแค่ไหน วัยปีทองของหญิงสาวมีเพียงช่วงอายุ 20-30 ปี มันคือ 10 ปีเท่านั้นนะ ปีนี้เธออายุ 23 ปีแล้วหากพลาดช่วงทองของชีวิต พ่อเกรงว่าหนูจะต้องเข้าวัยทองซะเองและจะเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ นานาโกะยิ้มและพูดว่าทำไมผู้หญิงจะต้องแต่งงานในช่วงทองด้วย หรือพ่อหมายความว่าช่วงปีทองนี้มันเป็นอะไรที่วิเศษเหลือเกิน แล้วจะให้หนูแต่งกับใครก็ได้จากนั้นพ่อก็จะได้สบายใจแล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องห่วงหนูอีกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อพูดอย่างนั้นอิโตะนานาโกะก็พูดอีกครั้งว่า พ่อลองคิดดูดีๆสิคะพ่อคงไม่อยากให้หนูแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ชอบในปีที่ดีที่สุดแล้วจากนั้นก็ไม่เห็นรอยยิ้มที่เคยมีต่อหน้าใครๆอีกแล้ว ได้แต่ต้องแอบร้องไห้ตามลำพังทั้งวันหรอกใช่ไหมคะ อิโตะยูฮิโกะพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและพูดว่าลูกพูดถูก ไม่ว่าจะยังไงพ่อหวังว่าลูกจะมีชีวิตที่มีแต่ความสุขในทุกๆวัน
อิโตะนานาโกะยิ้มอย่างรู้เท่าทันมองดูชุดผ้าฮากามะที่ตัดมาเป็นพิเศษบนผนัง แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า
พ่อคะ ชีวิตคนเรานี้ไม่มีคำว่าครึ่งชีวิตนะคะ แม้ว่าจะเป็นความทุพพลภาพก็ตาม แต่ตราบเท่าที่เราสามารถปรับตัวได้ คิดและวางแผนชีวิตให้ดี คุณพ่อก็ยังสามารถมีชีวิตที่สุดแสนวิเศษได้ แม้ว่าคุณพ่อต้องสูญเสียขา ตราบใดที่คุณพ่อไม่สูญเสียจิตวิญญาณ คุณพ่อก็ยังสามารถทำให้ชีวิตของตัวเองวิเศษขึ้นได้นะคะ ขณะที่พูดอย่างนั้นเธอก็พูดอีกว่า ฮากามะที่สั่งตัดของคุณพ่อชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดที่หนูเคยเห็น ต่อให้พ่อต้องสูญเสียขาหนูเชื่อว่าใส่แล้วพ่อก็ยังดูหล่ออยู่นะคะ นานาโกะอยากให้คุณพ่อเปลี่ยนเป็นชุดนี้ หลังจากนั้นแล้วหนูจะถ่ายรูปกับคุณพ่อและส่งไปยังสื่อญี่ปุ่นที่ให้ความสนใจกับตระกูลอิโตะ อะไรนะถ่ายรูปส่งออกไป อิโตะยูฮิโกะปฏิเสธโดยไม่รู้ตัว ไม่ ไม่เด็ดขาด ฉันจะไม่ปล่อยให้สื่อเผยแพร่ภาพลักษณ์ของฉันบนรถเข็นเช่นนี้ แม้แต่รูปถ่ายขนาดครึ่งตัวก็ตาม นานาโกะยิ้มและพูดอย่างจริงจัง คุณพ่ออย่าลืมสิคะว่าตัวเองคืออิโตะยูฮิโกะบุคคลที่มีชื่อเสียงมีคนหนุ่มสาวนับไม่ถ้วนในญี่ปุ่นถือว่าคุณพ่อเป็นไอดอล หลายคนรู้ว่าวันเกิดของพ่อคือวันนี้และยังเปิดตัวแคมเปญทางอินเทอร์เน็ต รายการยอดนิยมสำหรับวันเกิดของคุณพ่อ แน่นอนว่าพวกเขาทั้งหมดต้องการเห็นรูปลักษณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจของคุณพ่อหลังจากการตัดขา ดังนั้นคุณพ่อต้องไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังนะคะ อิโตะนานาโกะถอนหายใจและยังคงเกลี้ยกล่อมเขาต่อไป ลองคิดดูถ้าวันนี้พวกเขาไม่เห็นรูปภาพล่าสุดของพ่อ หนูเกรงว่าพวกเขาจะคิดว่าตอนนี้คุณพ่อจิตตก กรณีนั้นเผื่อว่าพวกเขาอาจจะเริ่มทำแคมเปญออนไลน์ เข้ามาปลอบใจทาเคฮิโกะอิโตะอดีตผู้เป็นไอดอลแต่ตอนนี้ท่านถูกตัดขาจิตตกไปหมดแล้ว จากนั้นพวกเขาก็จะโพสต์ข้อความให้กำลังใจทาเคฮิโกะอิโตะกรณีนั้นคุณพ่อจะไม่รู้สึกแย่เมื่อเห็นมันหรอกหรือคะ เมื่อยูฮิโกะอิโตะได้ยินสิ่งนี้เขาพูดโดยไม่ลังเลว่า ไปให้ใครก็ได้ไปเอาขาเทียมมาให้ฉัน ฉันจะยืนถ่ายรูป อิโตะนานาโกะแอบยิ้มและพูดอย่างรวดเร็วว่า งั้นรอสักครู่หนูจะให้คนเตรียมให้ พูดจบเธอก็รีบออกจากประตูไป อันที่จริงอิโตะยูฮิโกะมีปัญหาในการเคลื่อนไหวต่อการใช้ขาเทียมมาโดยตลอด อาจเป็นเพราะตำแหน่งที่เขาถูกตัดมันชิดกับต้นขาเกินไป และใกล้กับกระดูกก้นกบมาก หลังจากนั้นทั้งหมดการตัดขาในระดับที่สูงเช่นนี้แม้อวัยวะเทียมที่ดีที่สุดก็ยังยากต่อการควบคุมการเคลื่อนไหว ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานแย่ลง หากถูกตัดแค่น่องหรือส่วนที่เหนือหัวเข่านิดหน่อยยังคงออกแรงได้ตามปกติ จากนั้นการใส่เทียมก็สามารถเดินได้ตามปกติและวิ่งได้เป็นครั้งคราวโดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่อิโตะยูฮิโกะเกือบจะตัดทั้งโคนขาทิ้ง ในกรณีนี้ขาเทียมใส่แล้วแทบจะเดินได้เพียงทีละ2 คืบเท่านั้น และเนื่องจากอยู่ใกล้โคนต้นขามากเกินไป การเสียดสีจึงรุนแรงมากเวลาจะนั่งมันก็ติดบั้นท้ายนั่งได้ไม่เต็มที่ และบางทีมันก็เบียดไข่ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีจะรู้สึกทั้งเจ็บและชา ดังนั้นหลายครั้งที่อิโตะยูฮิโกะอยากนั่งรถเข็นมากกว่าใส่ขาเทียม นับตั้งแต่นั้นมาเขาจึงรู้สึกสูญเสียและไม่พอใจในการทำขาเทียมมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เขาถูกนานาโกะเกลี้ยกล่อมให้ไปถ่ายรูปในวันเกิดดังนั้นเขาจึงให้นานาโกะไปเรียกพ่อบ้านมาช่วยตัวเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและสวมขาเทียม ทันทีที่อิโตะนานาโกะสั่งพ่อบ้านเสร็จคนใช้ก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับมือถือของเธอและพูดกับเธอว่าคุณผู้หญิงคะมีโทรศัพท์ถึงคุณ นานาโกะพยักหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูทันใดนั้นความรู้สึกยินดีปรีดาก็พลันบังเกิด เนื่องจากมีสองคำที่หน้าจอโทรศัพท์เขียนว่าเฉินคุง บทที่ 4728 ดังนั้นเธอจึงรีบรับเอามือถือเดินไปที่มุมว่างๆเพื่อกดรับสายและถามอย่างตื่นเต้นเฉินคุงไม่ใช่ตอนนี้คุณอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือคะ ไม่ทราบว่าโทรหานานาโกะมีอะไรหรือเปล่า เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่านานาโกะผมมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ อิโตะนานาโกะรีบพูดเฉินคุงได้โปรดพูด เย่เฉินกล่าวว่าคืองี้นะตอนนี้คุณวางทุกอย่างในมือไว้ก่อนแล้วพาพ่อของคุณและทานากะมาหาผมที่นิวยอร์กเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น เอ๊ะเอ๋ อิโตะนานาโกะถามด้วยความประหลาดใจให้ฉันพาคุณพ่อและทานากะซังไปพบคุณที่นิวยอร์กตอนนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับเย่เฉินกล่าวหนทางยังอีกยาวไกลไปสนามบินตอนนี้ดีที่สุด อีกอย่างคุณไม่จำเป็นต้องนำกระเป๋าเดินทางและสิ่งอื่นๆมาด้วยคุณมาได้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อิโตะนานาโกะกำลังอยากจะบอกว่าคืนนี้เป็นวันเกิดพ่อของฉันอีก2 ชั่วโมงค่อยเดินทางได้ไหม อย่างน้อยก็ให้พ่อของฉันทานอาหารเสร็จก่อนค่อยออกเดินทาง แต่เธอได้ยินน้ำเสียงที่เร่งด่วนของเย่เฉินแม้เธอจะไม่รู้ว่าทำไมเย่เฉินถึงกระวนกระวายใจนัก แต่เธอก็สามารถได้ยินและเข้าใจในสิ่งที่เขาหมายถึงซึ่งก็คือทุกๆวินาทีมีค่า อิโตะนานาโกะจึงตัดสินใจทันทีว่าเธอจะไม่ทานข้าวจะออกไปทันที เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอจึงพูดกับเย่เฉินโดยไม่ลังเลงั้นก็ได้ค่ะเฉินคุง ฉันจะจัดขบวนรถและเครื่องบินโดยเร็วที่สุด เย่เฉินสั่งว่ายังไงก็ตามเมื่อคุณจะมาพยายามพาผู้ติดตามและคนรับใช้มาให้น้อยที่สุดยิ่งคนน้อยยิ่งดี นานาโกะอิโตะรีบพูดถ้าอย่างนั้นฉันจะพานาเอมิและพ่อบ้านไปด้วย เพราะทั้งพ่อของฉันและทานากะซังก็พิการทั้งคู่และยังต้องการคนดูแลพวกเขาเป็นพิเศษ ได้สิเย่เฉินตกลงและกล่าวว่าถ้างั้นก่อนเครื่องจะออกช่วยบอกหมายเลขเที่ยวบินของคุณแก่ผมด้วยแล้วผมจะจัดการให้คนไปรอรับคุณ โอเคค่ะเฉินคุง เย่เฉินยิ้มและพูดว่าถ้างั้นเจอกันที่นิวยอร์กนะครับ โอเคแล้วเจอกันที่นิวยอร์กค่ะ หลังจากวางสายนานาโกะจึงโทรหาผู้ช่วยของเธอในทันทีและสั่งให้เขาเตรียมเครื่องบินธุรกิจเพื่อบินตรงไปยังนิวยอร์ก ในเวลาเดียวกันเธอยังแจ้งให้ย้ายเฮลิคอปเตอร์โดยสารที่ชั้นบนสุดของอิโตะกรุ๊ปมาที่คฤหาสน์ด้วย เธอวางแผนที่จะพาสมาชิกไปสนามบินด้วยเฮลิคอปเตอร์โดยตรงจากคฤหาสน์เพราะเวลาค่อนข้างจำกัด แม้ว่าผู้ช่วยจะไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเธอถึงต้องการไปสหรัฐอเมริกา แต่ผู้ช่วยก็ไม่กล้าที่จะล่าช้า จึงเริ่มประสานงานการจัดเตรียมอย่างเร่งรีบ นานาโกะไม่ได้ไปแจ้งพ่อของเธอก่อน แต่มาหาทานากะโคอิจิเป็นคนแรกแล้วบอกเขาว่าทานากะซังตอนนี้เรากำลังจะไปอเมริกา คุณเย่ขอให้คุณตามไปด้วยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเข้าใจไหม ทานากะฮิโรชิตะลึงไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันก็ไม่มีอะไรจะต้องเตรียมอยู่แล้ว แต่อยู่คุณจะไปทำอะไรที่อเมริกา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นานาโกะรีบพูดในเมื่อทานากะซังไม่มีอะไรต้องเตรียม ฉันจะไปแจ้งนะเอมิและคนสุดท้ายคือคุณพ่อของฉัน โอ้ในที่สุดกว่าที่เขาจะยอมตกลงเปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้ายังไงให้เขาได้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เสร็จแล้วก็จะไปทันที หลังจากพูดจบเธอก็รีบหันหลังเดินจากไป ทานากะถามอย่างไม่รู้ตัวว่าคุณผู้หญิงแล้วงานวันเกิดล่ะ นานาโกะพูดโดยไม่หันกลับมามอง เราคงไม่ทานอะไรแล้ว ฉันจะขอให้น้าเอมิเอาเค้กไปเป่าบนเครื่องบิน